วันนี้จะพามาเที่ยวงานภูเขาทองกัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา
ถึง เจ็ด พฤศจิกายนนี้
งานเขาก็จะจัดอยู่รอบๆภูเขาทอง และซอยดับเพลิงด้านหลัง
ยาวทั้งถนนเลย
ใครที่ขับรถมาก็จะหาที่จอดยากนิดนึง แนะนำให้นั่งรถมาดีกว่า
ภายในงานมีจุดทำบุญไหว้พระ
และมีโซนของกินเด็ดๆ เจ้าดังเพียบ
แม้ปีนี้ไม่มีการแสดงมหรสพ
แต่บอกเลยว่าคนยังเยอะเหมือนเดิม ไปเริ่มกันที่ร้านแรกเลยดีกว่า ถ้าเรื่องของหมึกต้องยกให้เจ้านี้ King Octopus มาถึงเจ้าของร้านเขาถ่ายอยู่พอดีกาละแมแม่เกดก็มานะ เพียงแค่เดินผ่านก็ได้กลิ่นของกาละแมมาเตะจมูก ขายแค่ สามสิบห้า สามห่อร้อย หรือจะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมของเฮเดซึ่งเราเคยซื้อกินแล้ว
บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยจริง
อร่อยดีบอกต่อ
ซึ่งร้านนี้
ไม่ว่าเขาจะไปขายที่ไหน
ต้องมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอน
นั่นก็คือนัวมีไก่ฉีก
เพราะเขาไม่ได้มีแค่ไก่ฉีกอย่างเดียว ยังมีไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บๆอีกด้วย บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด ใครที่กำลังคอแห้งก็แนะนำร้านนี้ เป็นน้ำผลไม้สมูทตี้ปั่น ซึ่งร้านนี้เขาสามารถ custom ความหวานได้นะ กินแล้วสดชื่นแน่นอน ซูชิร้านอลังการใหญ่ๆขนาดนี้แต่ราคาแค่ สิบ บาทนะ ไม่เคยเห็นขนมเปี๊ยะลูกใหญ่เท่านี้มาก่อน ลูกขนาดนี้และไข่ข้างในกับไส้จะขนาดไหน มาร้านนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันกับโคตรโมจิ
ฝอยทองไข่เค็มลาวา
และยังมีอีกหลาย ๆ หน้าของเขาโคตรน่ากินเลย
ปังเวอร์ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ขนมปังอย่างเดียว
นั่นก็คือเค้กไก่ยอ
แค่ก้อนเดียวก็กินกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอน
สายแมงกะพรุนก็ร้านนี้เลยหนึ่งสตรีทฟู้ด
คนเยอะขนาดนี้อร่อยแน่นอน น้ำข้าวโพดแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์จากไร่ในก้อง
หืมหอมกันเลยทีเดียว
หอยนางรมสด
ร้านดังก็มา
ร้านเจ๊คนค่อนข้างเยอะ ใครอยากกินหอยนางรมสดๆ รอแป๊บนะ
ขนมต้มโคตรมะพร้าวอ่อน เจ้าดังจากวัดไร่ขิงก็มาเหมือนกัน
แคบหมูแคบหมี แม่ปานีก็มานะจ๊ะ เมื่อกี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่รอบๆภูเขาทองเท่านั้นนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านค้าที่อยู่ซอยดับเพลิง ซึ่งถ้าเดินไปข้างๆ ก็จะเจอทางออกไปซอยร้านดับเพลิง ไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินกันบ้าง
ถ้าเป็นร้านยำมาม่าตรงร้านนี้ ร้านยำหมูล้น เขาใช้มะนาวแท้มาครบสามรสแน่นอน ลวกกันใหม่ๆทุกชาม ไฮไลท์อยู่ตรงหมูสับเนี่ยแหละ ใส่จนแทบจะทะล้นออกทุกจาน ใครลองแล้วบอกเลยต้องติดใจแน่นอน
หรือจะเป็นไก่ย่างสำริดน้ำซอสลาวาช่ำๆ ใครที่จะมาซื้อไม่ต้องกลัวรอนาน เพราะว่าพนักงานเขาเยอะมาก หรือจะเป็นเคียวชีสที่เกี๊ยวอัดแน่นด้วยชีสเน้นๆ ถ้าเป็นหมูกรอบบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดเพราะเรากินมาแล้ว คิดถึงทอฟฟี่วัยเด็กต้องร้านทอฟฟี่ลุงนิก มีทอฟฟี่หรือลูกอมให้เลือกกันเยอะมาก ใครที่เป็นสายหวานก็ห้ามพลาดร้านนี้
จริงๆ ก็ยังมีอีกหลายร้านที่เรายังไม่ได้ถ่ายมา
ส่วนใครที่ยังไม่เคยมา
แนะนำให้ลองมาดูสักครั้งหนึ่ง อิ่มท้องแล้วก็ไปอิ่มบุญกันต่อดีกว่า ใครที่ยังไม่เคยขึ้นไปบนภูเขาทอง รอบนี้เราก็จะพาขึ้นไป ตั้งแต่เราจำความได้ เราเคยมาตอนช่วงเด็กๆแล้วโคตรนานเลย และนี่ก็คือโอกาสอีกครั้งที่เราจะได้ขึ้นไป ตอนนั้นก็ตอนเด็กอะเนอะเราก็จำไม่ได้ว่าข้างบนเนี้ยมีอะไรบ้าง เห็นค้องยักษ์เมื่อกี้ นั่นคือชั้นสองนะ สามารถตีและขอพรได้ด้วย เดินขึ้นมาอีกแป๊บหนึ่งก็จะเจอระฆังเรียงกันอย่างนี้เลย นี่คือชั้นสาม จะบอกว่าบันไดที่นี่มีทั้งหมด สา มร้อยสี่สิบสี่ ขั้น และตอนนี้เราก็มาถึงชั้น สี่ เป็นที่เรียบร้อย ภายในก็จะมีจุดไหว้สักการะ จุดทำบุญถวายสังฆทาน และก็จะมีทางขึ้นไปชั้นบนสุด ทางขึ้นค่อนข้างจะแคบ ต้องขึ้นด้วยความระมัดระวัง ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุ เขาจะมีราวบันไดให้เกาะ แต่พอได้ขึ้นมาสูงสุดแล้วคือภาพที่เห็นเจดีย์ยักษ์สีทองงามอร่ำโอ้โห สวยมาก ด้านบนจะมีจุดไหว้สักการะบูชา ถวายพระไตรและก็รับน้ำมนต์ จะบอกว่าบรรยากาศด้านบนนี่ดีมาก เห็นวิวรอบด้าน สวยมากทุกมุม แล้วดูคนด้านล่าง ยังคงหนาแน่นตลอดทั้งเส้นทาง อันนี้คือทางเดินเข้ามาในภูเขาทองนะ และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นั่นก็คือฝนตกนั่นเอง ฝนตกข้างบนนี่แต่จริงๆข้างบนชั้นตรงนี้นะครับ ก่อนจะขึ้นไปดาดฟ้ามันจะ เป็นอาคารที่สำหรับหลบลมได้ แต่ไม่เป็นไรเราสายลุย เราจะเดินลงไปข้างล่าง
ครั้งนี้ถึงจะไม่มีมหรสพให้ดู แต่ว่าบรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม ผมเชื่อว่าใครที่ยังไม่เคยมา ควรจะลองมาดูสักครั้งหนึ่ง และคุณจะหลงเสน่ห์งานภูเขาทองเหมือนผมนั่นเอง